สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่กับ MyCar.Repair ของเราค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ขั้นตอนการบำรุงรักษาเครื่องยนต์และเช็คระยะนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับช่างสุดสวยของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เขาก็จะมาแนะนำนะคะว่าการบำรุงรักษารถของเราเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเช็ครักษารถยนต์เนี่ยเราต้องเริ่มจากตรงไหนดีคะ
ก็คือถ้าเป็นส่วนในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ
ค่ะ
อันนี้เลยเราจะแนะนำใช้ตัวนี้ก่อนเลย Engine Flush ซึ่งตัวนี้มันจะเข้าไปสะสางชำระล้างพวกตะกอนเก่าๆในน้ำมันเครื่องเก่าอะค่ะ
อ่า
แล้วมันจะออกมา
ค่ะ
ซึ่งมันจะดีมากก่อนที่เราจะใส่น้ำมันเครื่องใหม่ลงไป
โอเค
ใช่ มันจะได้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
โอเคถ้าเป็นตัวต่อไป step ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เลยค่ะไส้กรองไส้
ตัวนี้เป็นไส้กรอง
ใช่ไส้กรองตัวนี้เป็นของมาลี่นำเข้าจากเยอรมนี
ค่ะ
ซึ่งประสิทธิภาพดีมากใช่
ดีมากๆเลย
เราคัดสรรแต่แบบที่สุดมาให้
โอเค
ใช่
ขั้นตอนที่3กันเลยดีกว่า
นี่มาถึงพระเอกของเรา
โอเคไหวไหมคะ นี
ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องค่ะจาก
่
Liqui Moly ซึ่งเรานำเข้าจากเยอรมนี
ถูกต้อง
ผลิตในเยอรมนีใช
ก็คือนำเข้ามาเลยทีเดียวนะคะก็คือในจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยมีศูนย์ที่
่ ใช่ค่ะ
MyCar.Repair ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น่ที่นำเข้ามาเพราะฉะนั้นก็คือการันตีได้เลยว่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ใช ใช่ที่นำเข้ามา
อยากจะได้ของดีๆ ไปใช้กับรถของท่านแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นแล้วถ้าเราอยากบำรุง
ค่ะ
ใช่ ถ้ารถเราใช้มาแล้ว3 ปี 5 ปี
3 ปีหรือ5ปี
ใช่ มันก็จะเป็นตัวมีO-ring เนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นตัวยาง ซึ่งตัวนี้จะเหมือนยางหนังยางทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันแห้ง
ค่ะ
มันจะขาด แล้วมันจะใช้งานได้ไม่ดี
ค่ะ
เราจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ Motor Oil Saver เราจะใส่เข้าไปในตัวน้ำมันเครื่องแล้วมัน
ก็คือผสมเข้าไปเลย
ใช่
ค่ะ
มันจะทำให้ O-ring ของเรายืดหยุ่นใช่
ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น
ยืดอายุใช่ ยืดอายุการใช้งาน
ยืดอายุการใช้งานนั่นเอง
ใช
สุดยอ่ดจริงๆ มีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
นอกจากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว
ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสนใจอยากจะมารักษาอย่างเงี้ย
นอกจากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ย ประมาณได้ถึง10,000ถึง15,000กิโล ใช
10,000 ถึง 15,000 กิโล
่ แต่นอกจากน้ำมันเครื่องแล้วอย่างอื่นยังมี
ค่ะ
อะไรที่สำคัญในการบำรุงรถเนาะ
ค่ะก็คือ
อย่างตัวนี้เลยในการสตาร์ทรถตัว Air 4 จะสำคัญมากๆ อันนี้คือตัว Air 4
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ถ้าสกปรกมันก็จะสตาร์ทรถไม่ได้ smooth เนาะ
โอเค
เราจะใช้ตัวเนี้ย ผลิตภัณฑ์ของเราจาก Liqui Moly เหมือนกันผลิตในเยอรมนี
โอเค
เราจะล้างให้
ก็คือจะทำให้มันสตาร์ทง่ายขึ้น
ใช่
ถูกต้องไหมคะ
ใช่สะอาดขึ้น smooth ขึ้นค่ะ ใช่ อันนี้เราควรจะดูแลทุก3ปีถึง5 ปี
อ้าว ทุกๆ 3ปีถึง5 ปี
ใช่
โอเค
นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่เราควรจะทำคู่กันเลย
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
จะเป็นตัวล้างลิ้นปีกผีเสื้อหรือใช่หรือลิ้นเร่ง
ตัวล้างลิ้นปีกผีเสื้อใช่ไหมคะ
ถามว่าตรงไหน
ค่ะ
คือตรงนี้
ตรงไหนเอ่ย
คือตรงนี้เลยค่ะ ใช่ทำยังไงเราไม่ได้ถอดออกมา เราจะ
แล้วก็คือใช้ตัวท่อตัวนี้เข้าไปทำความสะอาดเลย
ใช่เราจะทำใช่
ตัวนี้จะช่วยให้รถของเราเป็นยังไงคะ
อัตราเร่งจะดีขึ้น
อาการอัตราความเร่งจะดีขึ้นนั่นเองสุดยอดจริงๆ
ใช่ใช่
สินค้าของเรานะคะนำเข้าทุกอย่างนำเข้าจากประเทศเยอรมนีหมดเลยนะคะ มีตัวไหนแบบแนะนำเป็นพิเศษอีกไหมคะ ก็คือดีทุกตัวเลย
ดีทุกตัวเลยนอกเหนือจากนี้แล้ว
อ่ะ
จะยังมีอีกหลาย ๆ ตัวที่เราใช้บำรุงรถ ซึ่งอันนี้สามารถเข้ามาดูได้ที่นี่
ใช่ จริง ๆ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะที่ร้านของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นชาวจังหวัดภูเก็ตของเราใครที่สนใจอยากจะเอารถของท่านเนี่ยรถที่สุดที่รักของท่านเนี่ยมาดูแลมาบำรุงนะคะมาเช็คระยะ วันนี้สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยตั้งอ่ยู่ที่ไหนคะศูนย์ของเราตอนนี้
ใช
อยู่ที่ถนนพาราของเราตรงนี้นั่นเองติดถนนใหญ่ซ้ายมือขับมา
เออ ใช่ใช่
พิมพ์มาก็ได้มาตาม Google Map
ตรงเข้ากับใช่ตรงเข้ากับปั๊มบางจาก
ก็คือมาตาม
ใช่
Google Map ก็เลยเจอเลย เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ เปิดทุกวันเลยนะคะ วันอาทิตย์เราก็เปิด
นี่ไม่มีวันหยุดเลยก็คือเปิดทุกวันเลยเพราะฉะนั้น่นะคะใครอยากจะให้พวกเราดูแล
นี่ ใช
อย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับ My Car Repair
ไม่ค่ะรีแพร์